ชาวราศีมังกร ของท่านที่เกิดในวันที่ 14 มกราคมนะครับถึง 12 กุมภาพันธ์นะครับสำหรับชาวราศีมังกร เราจะมาดูกันว่า ของชาวราศีมังกรในเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2564 เนี่ยนะครับ เราจะมาเปิดไพ่ดูกันการงานการเงินและความรักนะครับของชาวราศีมังกรในเดือนกันยายนเนี้ย สภาพการงานของท่านเป็นยังไงบ้างการเงินของท่านดีไหมและ ความรักความสัมพันธ์ของคนรักของท่านและคนในครอบครัวท่านเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มา เหมือนเดิม Admin โอ๊ตนะครับก็ขอให้ ชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับกำหนดจิตสำรวมจิตนะครับให้เป็นสมาธิเป็นเวลา30วินาทีนะครับและแอดมินจะทำการหยิบไพ่ขึ้นมาเพื่อทำการทำนายครับ
Dhamma Baramee แจกฟรี บทสวดมนต์พระมหาจักรพรรดิ ลูกแก้วจักรพรรดิ พระผงจักรพรรดิ ผ้ายันต์แดงหลวงปู่ทวด
และมีอีบุ๊ก 9 พระคาถาศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ
สำหรับผ้ายันต์มีจำนวนจำกัด 100 ท่านแรก หรือจนกว่าผ้ายันต์จะหมด
หากท่านใดสนใจให้ inbox มาที่เพจ Dhamma Baramee ลิงก์เพจและลิ้งค์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
มาเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดไพ่ทำนายดูกันนะครับ แอดมินก็เหมือนเดิมนะครับทุกครั้งเขาขอให้พรนิดนึง ขอให้ไพ่ <coughs> ขออภัยครับเสียงแหบ ขอให้ไพ่ที่แอดมินนะครับจะทำการเปิดขึ้นมาทุกใบนะครับ ขอให้เป็นไพ่ที่มีความหมายที่ดีนะครับเพื่อที่ดวงท่านนะครับของชาวราศีมังกรในเดือนกันยายนนี้ จะได้ประสบพบเจอแต่ความสุขตลอดทั้งเดือนนะขอให้เจอแต่ไพ่ที่ดีมีแต่ความสุขการงานมีความคล่องตัวเดือนนี้นะครับ ไพ่ใบแรก ประจำเดือนกันยายนปี2564ของชาวราศีมังกรคือไพ่ King of Swords หรือไพ่พระราชาถือดาบนะครับไพ่ใบแรกนะครับไพ่พระราชาถือดาบ King of Swords เดือนนี้นะครับโอ้โหแอดมินต้องบอกเลยว่าเหมือนชาวราศีมังกรนี่ต้องบูนิดนึงแล้วล่ะในเดือนนี้นะต้องบูต้องต่อสู้นะฮะ เดือนนี้ชาวราศีมังกรปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาในที่ทำงานท่านก็ดีปัญหาที่ท่านต้องให้ ที่อยู่ในภายใต้ความรับผิดชอบของท่านก็ดีเนี่ยเดือนนี้นะครับกันยา2564เหนื่อยนะเหนื่อยมากปัญหาความรับผิดชอบของท่านเยอะมากจากไพ่ King of Swords เนี่ยไพ่กษัตริย์ถือดาบนะครับเป็นภาพพระราชาเนี่ย กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้นะ นั่งไขว่ห้างสบายๆแล้วก็ชักดาบล่ะ กำลังแบบกำลังครุ่นคิดอะไรอยู่เนี่ยเตรียมที่จะแบบ ออกศึกออกรบแล้วเตรียมที่จะบูแล้วเนี่ยแหละ คือตอนเนี้ย เดือนนี้ค่อนข้างถามว่าเดือนนี้ของชาวราศีมังกรกันยายเนี่ยมีเรื่องหนักไหมหนักพอสมควรเลยนะให้ท่านต้องครุ่นคิดต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาและก็ต้องท่านต้อง ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างด้วยนะครับตัดสินใจดีเนี่ยมันจะเป็นผลดีกับตัวท่านเองแล้วก็บริวารผู้ใต้บัญชาแต่ถ้าเกิดว่าตัดสินใจผิดพลาดเนี่ยนะครับมันก็จะก่อให้เกิดความเสียหายได้ฉะนั้นเดือนนี้นะครับท่านต้องใช้สติปัญญาใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับมีสติมากๆตัดสินใจทำอะไรลงไปแล้วเนี่ยนะครับท่านก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งนั้นนะคิดให้ดีคิดให้เยอะๆวางแผนให้เยอะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยแล้วมันจะคลี่คลายไปได้แต่ส่วนใหญ่ไพ่ The King of Swords เนี่ยไพ่พระราชาถือดาบตรงเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาให้เราแก้ไขให้เราได้ฟันฝ่าต่อสู้กับมันถ้าถามว่าบทสรุปส่วนใหญ่นะไพ่ The King of Swords เป็นยังไงแอดมินบอกตรงๆว่า 80% ส่วนใหญ่ปัญหามันจะแก้ไขไปได้ปัญหาวิกฤตต่างๆที่มันเข้ามาในเดือนกันยายนนี้นะครับมันจะผ่านลุล่วงไปด้วยดีไม่ใช่เพราะใครนะไม่ใช่เพราะดวงหรอกถ้าปันไพ่ขึ้นมาเนี่ยมันด้วยความเพียรพยายามความตั้งใจแล้วก็ความวิริยะอุตสาหะของ เจ้าตัวชาวราศีมังกรในเดือนนี้นะครับยังไงสู้ๆนะในเดือนนี้ไพ่แล้วก็อย่าพยายามอย่าใช้อารมณ์นะครับเพราะไพ่กษัตริย์ถือดาบเนี่ยส่วนมากอารมณ์จะร้อนนะ จะใช้อำนาจของพระเดชเหนือพระคุณเช่นก็มีสติ ตั้งมั่นอยู่มีสติให้มั่นคงนิดนึงอย่าไปวู่วามอย่าไปอะไร เรามาต่อที่ไพ่ใบที่2ประกอบกับไพ่ใบแรกนะครับไพ่ใบที่2ไพ่อะไรเอ่ย นั่นน่ะไพ่ดาบเหมือนกันนะครับไพ่ใบที่2ไพ่ใบที่2คือไพ่ Two of Swords ไพ่สองดาบในภาพเนี่ยท่านจะเห็นว่าเป็นภาพหญิงสาวนะครับนั่งอยู่บนเตียงนะแล้วก็มีดาบสองเล่มเนี่ยซ้ายขวาเลยนะครับ ภาพหญิงสาวนั่งอยู่บนเตียงด้านหลังเนี่ยจะเป็นทะเลที่มีคลื่นลมแรงคลื่นโหมกระหน่ำเนี่ยตอนนี้แหละ ปัญหาวิกฤตอุปสรรคต่างๆในเดือนกันยายนมันค่อนข้างจะเยอะนะมันประเดประดังมันถาโถมเข้ามาเหมือนว่าจะเข้ามาท้าทายนะครับตัวท่านเข้ามาท้าทายความสามารถของท่านอาจจะเป็นปัญหาเรื่องงานนะครับในองค์กรในบริษัทของท่านเป็นปัญหาเรื่องกิจการของท่านก็ได้อาจจะมีปัญหาติดขัดธุรกิจในเดือนกันยายนนี้ขยับเขยื้อนได้ไม่ดีขยับขยายได้ไม่ดีหรืองานในครอบครัวธุรกิจในครอบครัวอาจจะเป็นธุรกิจในกงสีของท่านในครอบครัวของท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาภายใน บางสิ่งบางอย่างที่ว่าเคลียร์กันไม่ลงตัวหรือว่าพูดกันไม่ค่อยมีความเข้าใจกันเนี่ยท่านเนี่ยต้องเข้าไปแก้ไขโดยใช้สติปัญญาให้ดีแต่ไพ่สองดาบตรงเนี้ยมันมีนัยยะแฝงอย่างหนึ่งของชาวราศีมังกรฟังแอดมินนะครับไพ่สองดาบ มันทำให้ตัวท่านเนี่ยเกิดความลังเลเกิดความโลเลเกิดความไม่แน่นอนว่า ฉันควรจะตัดสินใจทำยังไงดีตอนเนี้ยมันตัวท่านมีความโลเลนิดนึงบางสิ่งบางอย่างก็เหมือนกับว่าจะตัดสินใจไม่ได้แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไพ่ The King of Swords เนี่ยท่านก็ต้องตัดสินใจทำอย่างใดอย่างหนึ่งลงไปนะครับเพื่อความอยู่รอดของตัวท่านเองเพื่อความอยู่รอดของบริวารหรือ คนในบังคับบัญชาของท่านที่ท่านต้องดูแลรับผิดชอบอยู่ตรงนี้นะเดือนนี้พยายามมีสติมากๆนะครับนะสำหรับชาวราศีมังกรปัญหาอุปสรรคมันเข้ามาจริงๆมาท้าทายมา อะไรให้ท่านตรงนี้ผ่านมันไปได้นะครับ ตรงนี้ เรื่องเงินถามว่าเดือนนี้เป็นยังไงบ้างการเงินของท่านนะครับอุปสรรคปัญหาก็ยังไม่มีอะไรน่าหนักใจมากทางการเงินแต่ว่าก็ยังชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่ดีนะครับ การเงินในเดือนนี้ของชาวราศีท่านของชาวราศี มังกรเนี่ยยังชักหน้าไม่ถึงหลังเขาเรียกว่าใช้เดือนชนเดือนแต่ยังไม่ถึงกับว่าเฉือนเนื้อตัวเองเช่นว่าเงินเดือนท่าน 3-4 หมื่นเนี่ย 40,000 บาทแล้วกันหมดเดือนนึงก็หมดแล้วเดือนนึงก็หมดไปหมดไปพอดียังวางแผนที่จะเก็บเงินวางแผนที่จะ มีรายได้ที่มั่นคงยังไม่ได้ในเดือนนี้นะครับเพราะว่า ค่าใช้จ่ายท่านมีมากพอสมควรทั้งที่ว่าตัวท่านนะชาวราศีมังกรก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ฟุ่มเฟือยนะเป็นคนที่ใช้เงินมือเติบก็ไม่ใช่แต่ภาระค่าใช้จ่ายมันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นคนมีกิจการส่วนตัวก็ดีเนี่ยอาจจะต้องเอาเงินมาหมุนซื้อของต่อมาหมุนทางด้านธุรกิจต่อหรือคนทำงานประจำเนี่ยอาจจะต้อง ใช้เงินในการดูแลคนในครอบครัวของท่านดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลภรรยาลูกๆของท่านก็เป็นไม่ได้การเงินยังเขาเรียกว่ายังเดือนชนเดือนอยู่นะครับ ยังแต่ ยังเก็บมากไม่ได้ในเดือนนี้นะครับ ก็พยายามลองดูเข้าใจแอดมินเข้าใจอยู่คงไปบอกว่าให้ท่านพยายามเก็บนู่นเก็บนี่ไม่ได้หรอกถ้ามันมีเหตุต้องใช้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันต่อแล้วกันนะครับในไพ่ใบที่3เนี่ยมันจะมีแนวโน้ม เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นบ้างไหมใบที่3สำหรับชาวราศีมังกรนะครับคือ <coughs> ไพ่ The Star เห็นไหมมาแล้วไพ่แห่งดวงดาวไพ่แห่งความหวังอันเจิดจรัสนะครับไพ่แห่งดวงดาวและ The Star ครับ นี่มันบ่งบอกว่า ปัญหาอุปสรรคนะครับที่เราประสบพบเจอณปัจจุบันเนี่ยของชาวราศีมังกรเนี่ยในภายภาคหน้าเนี่ยตัวท่านเนี่ยจะสามารถแก้ไขปัญหาไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องส่วนตัวก็ดีปัญหาเรื่องงานของท่านที่มีอุปสรรคประเดประดังเข้ามาปัญหาในกิจการก็ดีปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่มันเข้ามามันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ และตัวท่าน จะได้รับโอกาสใหม่ๆนะครับให้ แสดงศักยภาพนะแสดงความสามารถในการบริหารงานนะครับบริหารธุรกิจหรือแม้กระทั่งมีโอกาสนะครับได้เสนอชื่อในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในตำแหน่งที่สูงกว่า ในองค์กรหรือในความหรือในสายงานสายวิชาชีพที่ท่านทำอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นไปได้ The Star นะในเดือนนี้ในเดือนกันยายนนะครับพยายามลองดูนะ พอมันไพ่นี้ขึ้นมาเนี่ยตัวท่านจะ มีความสำเร็จเป็นไปด้วยดีนะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆท่านเหนื่อยหน่อยนะเดือนกันยายอมรับมันเหนื่อยมากแต่ว่าท่านจะผ่านไปได้ครับไม่ต้องกังวลอะไรและในเดือนนี้นะเดือนกันยาไพ่ The Star เข้ามามันมีพูดถึงเรื่องของความรักนิดนึงด้วยนะ ความรักของท่านเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะมีการพัฒนานะครับมีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะความรักคนรักของท่านจะมีความเข้าอกเข้าใจความรักของท่านคนรักจะ ให้กำลังใจยืนเคียงข้างท่านหรือแม้กระทั่งบางทีนะคนรักของท่านอาจจะ ให้ความช่วยเหลือหยิบยืมเงินอาจจะไปยืมเงินจากคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยมาช่วยในการขยับขยายธุรกิจหนึ่งนะครับหรือช่วยในการ ทำบางสิ่งบางอย่างให้ตัวท่านนะมีความเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านเพิ่มขึ้นเรียกว่าให้ตัวท่านมีความมั่นคงขึ้นที่แอดมินพูดนี้ไม่ใช่ว่าเอาเงินไปซื้อตำแหน่งไปอะไรนะไม่ใช่แต่ว่าอาจจะมีการช่วยเหลือของทางคนรักของท่านอาจจะมีการพูดตรงๆก็ได้อาจจะมีการใช้เส้นสายนิดนึง มีการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่มีคนรู้จักกันเข้ามาช่วยเขาเรียกว่ามาคอยหนุนนำให้ตัวท่านมีแต่ความเจริญเติบโตมีแต่ความรุ่งเรืองในสายงานสายอาชีพก็เป็นไปได้นะไพ่ The Star นี่มันบอกขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับเป็นไปได้ทั้งหมดนะ นั่นนะครับแต่ว่าเดือนนี้ต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อนอย่าวู่วามไพ่ดาบเนี่ยมันใจร้อนมันทำให้วู่วามนะครับมันทำให้ขาดสติได้นะ ใจเย็นๆนิดนึงเดือนนี้มันก็จะผ่านไป แล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามา มาต่อกันไพ่ใบที่4นะครับ ไพ่ใบที่4ไพ่ Three of Cups หรือไพ่3ถ้วยในรูปเนี่ยจะเป็นภาพหญิงสาวนะครับอยู่บนทุ่งลาเวนเดอร์นะทุ่งสวนดอกไม้นะกำลังทำท่าเต้นรำอยู่และในมือของหญิงสาวเนี่ยก็กำลังร่ายรำแล้วก็มีถ้วยอยู่ในมือทั้ง3อันนะครับแล้วก็ ภาพได้บ่งบอกว่าตัวท่านเนี่ยนะครับธุรกิจการงานต่อไปนะครับปัญหาแก้ไขได้ธุรกิจมีการเจริญเติบโตและตัวท่านเนี่ยจะเริ่มมีนะครับไอเดียใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับในการเริ่มเป็นไอเดียปิ๊งในการขยับขยายธุรกิจหรือทำให้องค์กรของท่านมีการเจริญเติบโตขึ้นหรือท่านอาจจะเริ่มต้นในการทำธุรกิจการค้าใหม่ๆขึ้นมานะครับเพื่อ เสริมสร้างความก้าวหน้าให้แก่ตัวท่านเองก็เป็นไปได้นะครับในด้านความรักนะความรักมีความสุขมีความสมหวังดีไพ่3ถ้วยแอดมินขอบอกนิดนึงนะครับตรงนี้นะสำหรับคนที่โสดนะ ไพ่3ถ้วยนะครับไพ่3มันจะมีอยู่อะไรไพ่3ถ้วยกับ6ถ้วยหรือเปล่าไม่รู้ ไพ่2ใบเนี้ยมันจะมีอยู่ตัว2ใบแหละมันจะบ่งบอกว่าอย่างไพ่3ถ้วยเนี่ย ท่านมีโอกาสจะได้ประสบพบเจอนะครับกับ เพื่อนเก่าที่เคยห่างหายไปนานไปเป็นอาจจะเป็นปีๆแล้วล่ะนะครับหรือคนรักเก่าก็ได้นะครับที่เคยเลิกลากันไปเคยหย่าร้างกันไปก็แล้วแต่นะครับจะมีการ return การหวนกลับมา มาพูดคุยมาพบเจอมาปรับความเข้าใจกันเขาเรียกว่า ยามเมื่อลมพัดหวนนะอาจจะเขาเรียกว่ารักเก่าจะ return ก็ได้ในมันก็เป็นไปได้ ในไพ่สามถ้วยมันมีบ่งบอกมานะครับตรงนี้นะอาจจะเจอคนรักเก่าแฟนเก่าเนี่ยนะครับอาจจะมีการปรับความเข้าใจกลับมาคืนดีกันก็เป็นไปได้นะครับไพ่สามถ้วยนะตรงนี้พยายามดูด้วยนะแต่ถ้าใครมีคู่มีแฟนนะครับแอดมินก็ไม่เห็นด้วยนะว่าจะต้อง return กลับไปเนี่ยมันไม่โอ ท่านควรจะก้าวไปข้างหน้าแต่สำหรับถ้าคนโสดแล้วเนี่ยคนที่ยังเป็นหนุ่มโสดอะไรเนี่ย ถ้ามีแฟนกงแฟนเก่ากลับมาหรือคนที่รู้สึกดีๆกลับมามาพูดคุยและมีโอกาส ปรับความเข้าใจคืนดีกันนะแอดมินก็โมทนาสาธุด้วยก็ลองเปิดใจดูนะครับเผื่อว่าอะไรอะไรจะดีขึ้น มาต่อกันไพ่ใบที่5เลยไพ่ใบที่5คือไพ่ The Judgment อีกแล้วไพ่ใบนี้รู้สึกว่า ไพ่ The Judgment เนี่ยแอดมินจะจับได้ของหลายราศีนะเดือนนี้ปัญหาต่างๆเขาเรียกว่าแอดมินว่าไพ่แห่งกฎแห่งกรรมชอบแอดมินชอบเรียกคำนี้นะเพราะมันเห็นผลจริงๆไพ่นี้ขึ้นมาเนี่ยไพ่ The Judgment ทำดีได้ดีทำชั่วได้ทั่วทำชั่วได้ชั่วทำเช่นไรย่อมได้เช่นนั้นเนี่ย ไพ่มันบ่งบอกเลยว่าปัญหาหน้าที่การงานอุปสรรคของท่านเนี่ยมันผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแต่ว่าท่านต้องสู้กับปัญหาอุปสรรคที่มันประเดประดังมันผ่านเข้ามาเนี่ยท่าน คือง่ายว่าท่านอยู่เฉยๆมันก็ไม่สามารถแก้ไขได้แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมามันบ่งบอกว่าโดยไพ่โดยรวมทั้ง4ใบเนี่ยมาประกอบใบที่5เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านต่อสู้มามันจะได้รับชัยชนะนะฟังแอดมินนะครับมันจะได้รับชัยชนะมันจะประสบความสำเร็จแต่สมมติว่าไพ่มันเสียขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยสมมติเป็นไพ่ดาบไพ่เสียอะไรมันเสียหมดแล้วไพ่ The Judgment ขึ้นมามันก็จะเป็นแอดมินก็จะบอกว่า ทุกอย่างมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ตอนนี้แอดมินดูไพ่ประกอบมา4ใบถึงใบที่5แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันแก้ไขได้มันคลี่คลายไปทางที่ดีและตัวท่านเนี่ย จะได้รับคำชื่นชมจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือ ถ้าท่านที่เป็นผู้ประกอบกิจการค้าเนี่ยจะได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าด้วยนะและจะมีการบอกต่อไปทำให้ชื่อเสียงในแวดวงการค้าการขายแวดวงธุรกิจของท่านน่ะจะมีการเจริญเติบโตได้มี feedback มีคนนับหน้าถือตามีคนให้ความเคารพมีคน เรียกได้ลูกค้าประจำล่ะนี้ดีกว่าโอเคนะครับ <coughs> เรามาต่อกันใบที่6เลย ใบที่6 Eight of Wands ไพ่1ไม้เท้านะครับตำแหน่งที่6ไพ่ท่านได้คือไพ่ Eight of Wands หรือไพ่1ไม้เท้า เห็นไหมการงานเขาเรียกว่ามีการเริ่มต้นนะการเริ่มต้นไม่ได้หมายถึงว่าเราเป็นเริ่มต้นสตาร์ทอะไรใหม่ไม่ใช่นะเริ่มต้นจากสิ่งที่มันแย่ๆเนี่ยที่มันหมดสิ้นไปมันสูญสิ้นไปเนี่ยเราเกิด เขาเรียกว่าเราเกิดแสงสว่างในใจแล้วเนี่ยความเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นไปในสิ่งที่ดีขึ้นนะท่านจะมีการพัฒนาตัวท่านเองมีไอเดียใหม่ๆมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆมีการเริ่มต้นที่จะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในสายงานของท่านหรือในอาชีพการงานของท่านนะครับ ท่านจะมีไอเดียมีคนคอยให้ความช่วยเหลือมีคนคอยหนุนหลังเรียกว่ามี back เรียกมี back ที่ดีนะครับคอยช่วยเหลือท่านในเดือนกันยายนนี้เลยนะ เนี่ยไม่ได้มีไพ่เสียอะไรเลยนะมีแค่ว่า ไพ่ The King of Swords ก็ไม่ได้ไพ่เสียนะไพ่พระราชาถือดาบแต่แค่ว่าปัญหาอุปสรรคมันผ่านเข้ามาแค่ว่าท่านต้องต่อสู้ท่านต้องอะไรมันจะมีไพ่อยู่ไพ่สองดาบนั่นเองอ่ะมันคือการลังเลความไม่แน่ใจว่าเราควรจะตัดสินใจให้มันผ่านไปที่ทางใดบ้างแต่ไพ่ใบที่6เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยมันจะนำพาท่านไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะครับการเริ่มต้นใหม่นะครับการนำพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จเห็นไหมการนำพาบริษัทไปสู่ความสำเร็จนะการได้รับชื่อเสียงนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะในเดือนกันยายนนี้ โอ้เสมหะเยอะเหลือเกินนี้แอดมินก็ไอนะแต่ไม่ได้เป็นโควิดนะครับ แสบคอนิดนึง เรามาดูกันต่อในไพ่ใบที่7ครับไพ่ใบที่7คือไพ่ Ten of Wands ไพ่10ไม้เท้าเห็นไหมไพ่10ไม้เท้าเนี่ยแอดมินขอมันจะมีอยู่2อย่างนะแอดมินขอพูดนิดนึงเอาส่วนดีก่อนแล้วกันไพ่10ไม้เท้าเนี่ย การงานที่ท่านมีความรับผิดชอบอยู่นะครับ ที่ท่านต้องรับผิดชอบมันอยู่เนี่ย งานในบริษัทก็ดีหรือว่ากิจการส่วนตัวก็ดีอ่ะในเดือนกันยายนนี้นะครับตัวท่านเนี่ยจะแสดงศักยภาพในการทำงานออกมาอย่างเต็มที่เลยนะการงานทุกอย่างที่ท่านทำเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับได้รับคำชมการงานประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายที่ท่านได้ตั้งใจเอาไว้แต่ข้อเสียของไพ่ใบนี้คือว่าเรื่องงานทุกอย่างเนี่ย เหมือนว่าถ้าแอดมินยกตัวอย่างว่าท่านทำงานในออฟฟิศในบริษัทเนี่ยสมมุติท่านเป็นหัวหน้าคนเนี่ย คือแอดมินต้องพูดนิดนึงนะครับว่าตัวท่านเนี่ย ขาดความเชื่อมั่นในตัวของผู้ใต้บังคับบัญชาจริงๆนะไพ่10ไม้เท้าเนี่ยท่านเลยแบบไม่ค่อยคิดว่าคนใต้บังคับบัญชาของท่านเนี่ยหรือบริวารท่านน่ะ จะมีความสามารถมีอะไรอาจจะทำงานไม่เรียบร้อยอะไรสุดท้ายแล้ว ท่านก็ต้องมาคอยตรวจตางานใหม่คอยเช็คใหม่คอย แก้ไขงานใหม่ทั้งหมดเลยแบบเนี่ยแหละเหมือนที่ว่าตัวท่านแบบเครียดอ่ะพยายาม แบกรับเอาปัญหาของคนอื่นปัญหาเรื่องงานที่ว่า ไม่ได้เกี่ยวกับท่านนะท่านทำอีกแบบหนึ่งแต่ท่านต้องไปรับปัญหางานของบุคคลนั้นบุคคลนี้เข้ามา คอยแก้ไขมาคอยเคลียร์ให้มันเรียบร้อยเนี่ยระวังระมัดระวังในเดือนนี้นะครับกันยายนระวังโรคเกี่ยวกับโรคเกี่ยวระบบเส้นประสาทนิดนึงโรคเกี่ยวกับไมเกรนโรคปวดโรคไมเกรนปวดหัว ตรงนี้มันจะเข้ามามันจะทำให้ท่านแบบ ล้มหนอนมอนเสือเจ็บไข้ไม่สบายได้ท่านควรจะกระจายงานให้ตรงกับความสามารถของ ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านบริวารของท่านและท่านควรจะปล่อยใจให้เป็นกลางๆนะ อย่าเอาบรรทัดฐานเอามาตรฐานตัวเองเนี่ยตั้งไว้สูงลิ่วเลยว่าทุกคนเนี่ย ต้องทำงานได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเหมือนอย่างที่ตัวท่านทำห้ามมีใคร ทำงานต่ำกว่ามาตรฐานกว่าตัวท่านท่านคิดงี้ไม่ได้นะ ถ้าเอาเป็นว่างานที่มันออกมาเนี่ยหนึ่งมันไม่มีความผิดพลาดนะครับงานที่มันออกมาแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าหนึ่งงานไม่มีความผิดพลาด เรามองก็ถือว่าโอเคงานมีความเรียบร้อยไม่มีความผิดพลาดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าน่าพึงพอใจก็โอเคแล้วนะครับท่านอาจจะให้ลูกน้องเนี่ยมาผู้ใต้บังคับบัญชามาทำงานเก่งเหนือท่านอะไรมันเป็นไปได้ยากนะถ้าเขาทำงานเก่งเหนือท่านจริงป่านนี้เขาคงแบบ ยังไงอ่ะเป็นหัวหน้าท่านไปแล้วจริงไหมแอดมินพูดตรงๆนะบางทีท่านอย่าเครียดอย่าพยายามรับภาระปัญหาอะไรที่ว่าของคนอื่นหรือว่าของผู้ใต้บังคับบัญชามาเหมารวมให้ตัวท่านคนเดียวเนี่ยไม่งั้นท่านจะเกิดความกดดันตัวเองแล้วก็จะมีความเครียดสะสมแล้วก็จะเป็นโรคประสาทได้ไม่สบายได้แอดมินเตือนตรงนี้นะครับนะ เรามาดูกันต่อใบที่8ไพ่ใบที่8ไพ่ Eight of Swords ไพ่8ดาบ Eight of Swords ไพ่8ดาบนะครับนะ ตัวท่านค่อนข้างจะมีความเครียดพอสมควรนะเพราะเรื่องงานเดือนนี้มันหนักหนาสาหัสอยู่เอาเรื่องนะต้องคอยเคลียร์เข้าไปแก้ไขปัญหาคนนู้นคนนี้และปัญหาที่เข้ามาความเป็นอยู่ของบริษัทความเป็นอยู่ขององค์กรเนี่ยนะครับตรงนี้มันส่งผลกับวุฒิภาวะอารมณ์ของท่านในเดือนนี้ส่งผลกับ เขาเรียกว่าอะไรนะสภาวะ EQ ป่ะEQ นะสภาวะวุฒิทางอารมณ์นะท่านอาจจะมีอารมณ์เสียเดือนนี้หงุดหงิดง่ายใครพูดอะไรไม่เข้าหูก็ไปวากใส่เขาเนี่ยมันเป็นนะไพ่แปดดาบระมัดระวังไปวากใส่ถ้าเป็นลูกน้องเป็นอะไรพวกเนี้ยถ้าเขาไม่ถือสาหรือว่าเกรงใจท่านเขาก็ไม่อาจโต้เถียงท่านได้แต่ถ้าเป็นคนอื่นนะไปอารมณ์เสียใส่เขาบังเอิญไปเจอคนที่เขาว่าอารมณ์ร้อน ไปเจอคนอารมณ์ร้อนอารมณ์นักเลงเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวนะครับถึงขั้นชกต่อยก็มีถึงขั้นลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายก็มีนะให้ระมัดระวังอารมณ์ของท่านในเดือนนี้ให้ดีนะครับแอดมินเตือนเรื่องอารมณ์ไปนะแล้วก็การขับรถขับลาไปไหนเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ระมัดระวังด้วยนะครับเรื่องการเฉี่ยวชนหนึ่งนะการขับรถปาดไปปาดกันมาระวังจะมีเรื่องตามท้องถนนด้วยในเดือนกันยายนนี้นะครับขับรถขับลาอย่าขับเร็วนะในเดือนนี้ระมัดระวังในเรื่องรถเลยนะแอดมินเตือนเลยเนี่ยแล้วก็เรื่องวุฒิภาวะทางอารมณ์ อย่าไปวากใส่คนนู้นคนนี้นะครับฉะนั้นเองนะอย่าเป็นคนไม่มีเหตุผลนะแอดมินเข้าใจว่าบางครั้งนี่เราเครียดเราหงุดหงิด เพราะว่าเรารับภาระต้องเจอปัญหาบางทีเราก็ หงุดหงิด อารมณ์เสียอยู่แล้วนะแล้วจะมีเรื่องนู่นนี่นั่นเข้ามาให้เราแบบ มารับรู้มาอะไรเข้าใจว่าท่านอาจจะเหน็ดเหนื่อยมาเป็นธรรมดาแต่ก็ต้องระมัดระวังอารมณ์นิดนึงนะครับ ไม่งั้นมันจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลหรือ เข้าไปนอนในโรงพยาบาลได้นะจริงๆไพ่แปดดาบเนี่ยมันมีเกิดมาแล้วนะครับแต่แอดมินไม่ขอพูดแล้วกันเดี๋ยวมันจะยาว <coughs> ไพ่ใบที่9มาต่อ Two of Wands ไพ่สองไม้เท้า ไพ่ใบที่9นะครับไพ่สองไม้เท้าในภาพจะเป็นหญิงสาวถือไม้เท้าอยู่ทางมือขวาและมือซ้ายเนี่ยก็จะมีไม้เท้าอีกอันนึงจะคล้ายๆกับไพ่สองดาบนะตอนนี้เหมือนท่านรอคอยข่าวสารจากทางไกลนะบางท่านไพ่สองไม้เท้าเนี่ยมีหลายท่านที่มาปรึกษากับแอดมินว่ามันได้ไพ่ใบเนี้ยเขาก็บอกว่า มันมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องมรดกนะครับที่กำลังรออยู่ว่า <coughs> รอข่าวสารนะว่าเราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการไหมสิ่งที่เราปรารถนาไหมเหมือนเป็นการรอโชคลาภเหมือนกันนะรอเช่นว่าโอเคอาจจะบางท่านอาจจะมีเรื่องของที่ดินที่ได้รับเซ็นโอนเป็นชื่อของเราเนี่ยเป็นมรดกตกทอดจากคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพ่อแม่อะไรก็แล้วแต่ จะมีการรอคอยข่าวสารหรือธุรกิจนะที่เราได้มีการทำสัญญาไว้แล้วเนี่ย เราก็จะมีการดูว่ามันจะมีการเติบโตขึ้นไหมจะได้รับการยอมรับจากลูกค้าไหมให้เราไปติดต่องานเนี่ยตอนนี้เดือนนี้มันเหมือนว่ามีเรื่องการรอคอยข่าวสารจากทางไกลด้วยนะ เหมือนการรอว่างานที่เราตั้งใจเราหวังเอาไว้เนี่ยในเดือนนี้มันจะเป็นไปดังที่เราต้องการเราปรารถนาไหมทุกสิ่งทุกอย่างหรืองานที่เราไปสมัครงานไว้เนี่ยที่ท่านที่กำลังไม่มีงานอยู่เนี่ยกำลังสมัครงานและรออยู่เนี่ยเดือนนี้มันมีโอกาสได้งานไหมตรงนี้นะครับท่านกำลังรอข่าวสารอยู่นะ ก็ใจเย็นๆนะครับรอให้เดือนกันยายนนี้มันผ่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าในเดือนตุลาคมนี้นะครับอะไรดีๆมันจะมีเข้ามาไหมแต่เดือนนี้ปัญหาอุปสรรคมันมีเรื่องให้แก้ไขเยอะเลยของชาวราศีมังกรเนี่ยก็ต้องค่อยๆแก้ไขเป็นทีละเปาะทีละเปาะแต่สุดท้ายเนี่ยแอดมินบอกก็เลยว่าปัญหาต่างๆไม่รับการแก้ไขไปและไพ่สองไม้เท้าการรอคอยตรงนี้แอดมินก็ฟันธงเลยแล้วกันว่าแอดมินว่างานต่างๆมันเริ่มดีขึ้นนะอะไรๆที่มันแย่ๆเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนแปลงมาในทางที่ดีขึ้นนะครับไพ่สองไม้เท้านะแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลารอคอยมันแป๊บหนึ่งนะ เรามาต่อนะครับสรุปไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ใบที่10นะครับ ความหมายของไพ่ใบที่10จะเป็นไพ่อะไรไพ่ใบที่10คือ ไพ่ King of Cup มาสรุปความหมายไพ่นี้ดีหน่อยไพ่ใบที่10 King of Cup ไพ่ พระราชาถือถ้วยในภาพพระราชานั่งบนบัลลังก์นะครับ นะมือซ้ายกำลังถือกำลังดื่มน้ำเมาหรืออะไรก็แล้วแต่ กำลังดื่มน้ำอยู่มีแก้วน้ำอยู่ในมือ ไพ่พระราชาถือถ้วยนะครับมันก็พูดได้แล้วว่าต่อไปปัญหาอุปสรรคการเงินของท่านนะจะได้รับการแก้ไข มีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นความหมายของพระราชาถือถ้วยเนี่ยครับถ้วยก็เป็นเรื่องของความรู้สึกความรักความสัมพันธ์เนี่ย หน้าที่การงานของท่านทั้งหมดนะครับจะได้รับการแก้ไขไปในทางที่ดีขึ้นนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนที่ท่านให้ความเคารพให้ความเชื่อถือเนี่ยนะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยมาให้การชี้แนะแนวทางปัญหาต่างๆจะเริ่มคลี่คลายไปทางที่ดีนะจะมีคนหนุนหลังท่านเรียกว่าตัวท่านจะมีแบ็คดีแหละนะครับคอยให้การช่วยเหลือหรือแม้ว่าบางทีเนี่ยเรื่องการเงินของท่านติดขัดเนี่ยอาจจะมีผู้ใหญ่ของท่านอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เลยอย่าไปมองผู้ใหญ่แบบ คนนู้นคนนี้เข้ามาอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ที่ท่านให้ความเคารพนับถือและเขาคือรักท่านเหมือนลูกเหมือนหลานเนี่ยนะ อาจจะมาคอย support ท่านเรื่องเงินนะ บางคนเนี่ยมีที่ว่ากิจการ ต้องใช้เงินลงทุนที่ขาดไป 200,000 เนี่ยขาดเงินเริ่มต้นจะเริ่มธุรกิจตรงนี้แต่ว่าขาดทุนไป 200,000 ก็ไปพูดไว้พอดีก็มีนะเป็นผู้ใหญ่เป็นคุณลุงคุณน้าอะไรเนี่ยก็ช่วยหลานมันหน่อยไว้ออกเงินทุนช่วยก็มีเป็นไปได้ทุกอย่างนะครับธุรกิจการงานของท่านในเดือนนี้จะผ่านไปได้นะแต่ขอให้อดทนนิดนึงเพราะมันมีไพ่ดาบพระราชาแห่งดาบขึ้นมาตรงเนี้ยมันบ่งบอกว่าเดือนนี้ธุรกิจของท่านนะมันค่อนข้างจะ ฝืดๆนิดนึงแต่ว่าธุรกิจไม่ได้เสียงานไม่ได้เสียคือแค่ว่าท่านต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่มันประเดประดังเข้ามานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในเดือนนี้แล้วมันจะผ่านพ้นไปได้มันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะไม่ต้องกังวลอะไรอย่าคิดมากระมัดระวังเรื่องการขับรถขับลาเรื่องการเฉี่ยวชนจะมีเรื่องมีราวได้นะครับในเดือนนี้นะแป๊บนึงใจเย็นๆเดี๋ยวทุกอย่างก็จะเริ่มดีแล้วผ่านพ้นเดือนนี้ไปแล้วเราจะมาดูกันว่าในเดือนตุลาเดือนหน้าเนี่ย ดวงของชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ โอเคนะครับ Admin โอ๊ตนะครับก็ขอ จบคำทำนายนะครับไพ่ยิปซีนะครับของชาวราศีมังกรประจำเดือน กันยายนปีพุทธศักราช 2564 ไว้ณตรงนี้นะครับ Admin โอ๊ตก็ขออวยพรนะครับให้ชาวราศีมังกรนะครับผู้รับชมรับฟังใน YouTube ก็ดีนะครับหรือไม่ได้รับชมรับฟังก็ดีเนี่ยก็ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดการงานการเงินและความรักของท่านนะครับขอให้สำเร็จสมดังปรารถนาทุกประการนะครับมีความสุขมากๆผ่านพ้น ปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับและพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับ สวัสดีครับ